เราจะข้ามถนนเราต้องข้ามทางม้าลาย และต้องมองขวาซ้ายมองกันให้ดีๆ จะขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกกันด้วยสิ นั่งรถยนต์ทุกทีต้องคาดเข็มขัดนิรภัย เราจะข้ามถนนเราต้องข้ามทางม้าลาย และต้องมองขวาซ้ายมองกันให้ดีๆ จะขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกกันด้วยสิ นั่งรถยนต์ทุกทีต้องคาดเข็มขัดนิรภัย เราจะข้ามถนนเราต้องข้ามทางม้าลาย และต้องมองขวาซ้ายมองกันให้ดีๆ จะขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกกันด้วยสิ นั่งรถยนต์ทุกทีต้องคาดเข็มขัดนิรภัยนะ เราจะข้ามถ